ทีมงานเอกพระเอกยอดอร่อยและน้องนายเดอะคอมเมดี้ไทยแลนด์
เขาพี่เสือเขาจะบวชจะไปช่วยงานนะจ๊ะ
เกสรและนิสารู้ดีว่าเป็นงานบวชของเจ้าเสือหมายเป็นงานของเจ้าเสือ
วันนี้พี่ได้ข่าวมาว่าพี่เสือเขาจะบวชพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปช่วยงานเขาจะไปกับพี่หรือเปล่า อย่าช้าเลยนะ
เดี๋ยวจะพา เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาพระนาคไปวัดแล้ว โอ้โหมากันเยอะเลยเว้ย มากันเยอะเลยมาโอ้วันนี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 ้ทุกคนทุกคนเออเดี๋ยวดีใจมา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 เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อนเร็วเร็ว มาในบ้านห้องก่อนเข้าบ้านเข้าห้องก่อน
เราไปพัดอย่างนั้นใครก็จะเข้าบ้านนะลุง
เข้าบ้านในห้องก่อนเร็ว ไม่ มางานบวชได้ไหม นี่สร้อยเอ้ย ไอ้สิงห์มึงรู้เปล่า
อะไรนะใครนะใครนะเมื่อกี้เนี่ย
งะ สร้อยกับไอ้สิงห์ทำไม
ก็เมื่อกี้แกเรียกกันหิงนะหิงไหนแล้ว
สิงสิงห์มึงรู้ไหมงานเราได้โชคดีนะเว้ย
โชคดียังไง
มีนักร้องมาจากกรุงเทพ
เฮ้ย จริงเหรอลุง
จริง เขาจะมาร้องงานเรานี่แหละ
จริงอ่ะ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้ลงรถ
โอ้โห
นักร้องมาจากกรุงเทพจะมาร้องงานบวช
งาน งานเรานี่เป็นงานใหญ่โตแน่เลยเนี่ย
งานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่
มาจากกรุงเทพเลยอ่ะ
จ้าจ้า
เขาชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ เขาชื่อสถุนจ้า
ใครนะ
สถุน
สนุน
จ้า
มีนามสกุลไหมเนี่ย
มีจ้า
นามสกุลอะไร
คบไม่ได้ ทำไมครับ
ชื่อนามสกุลเหรอ
ครับ
โอ้นี่นักร้องจากกรุงเทพ
มาแล้ว
มาได้ใช่ไหมเนี่ย
มาแล้วขอเชิญนะครับคนตบมือคุณสถุนนะครับ มาแล้ว นี่คือคุณสถุนครับ คุณสถุนโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะดูแต่งตัวดิ
โอ้นี่ มาตรฐานในการร้องเพลงเลย
คุณสถุนสวัสดีครับเห็นไหมเห็นไหม มันจะคุณสถุนครับเรื่องเจ้าภาพครับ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 โอ้ยหลังแต่จะหลังเคน โอ้ย มีอะไรมาครับโอ้จะร้องเพลงนะครับโอ้มีโน้ตมาแจก
แจกโน้ตด้วยโอ้โหนี่
นี่นะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารอบครอบรอบครอบรอบครอบ
มาตรฐานเราครอบเราครอบ
ครับครับครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยคุณว่าไม่ต้องว่ากันแล้วครับคุณสถุนครับคุณสถุนเชิญครับเชิญครับโอ้โหรูปร่างดีเนาะ
ร่างดีหล่อ
ทรงทรงทรงแต่ก็ฉลับหมัด
ทรงผมเขา
ตรงผมก็ พระคุณพระคุณพระคุณ อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีหวัดดีแขกเหลือทั้งหลาย อืม
สิบนิ้ว
โอ้โหปรบมือได้แล้วคุณสถุนร้อง
พระนม แล้วก็
โอ้ย สุดยอดคุณสถุน
กราบ ขอบารมี
แจกโน้ตด้วย
พ่อ ปู่ฤาษี ผู้มี วิชา เสียงกังวานหวานแวว และมีมนตรา ห้อยเมตตา มา นิยม สิบนิ้ว พระนม
ร้องเพราะร้องเพราะ
ลูกคอไปเลย
ร้องว้าว ท่านครับคุณสถุนครับ
อ้าว
คุณสถุนครับ เพลงยังไม่จบเก็บรถทำไมวะน่ะ
อ้าวลุงยังไงเนี่ยลุง
เอา ฮะ
ยังไงกันอ่ะ
ไม่รู้ โอ้ มีงานต่อ
มีงานต่อออกได้วิ่งรอบกันเลยเนี่ย
วิ่งลอกวิ่งลอกวิ่งลอกโอ้ยไปแล้วคุณจะเดินทางไปต่ออีกแล้วโอ้ดังวันนักร้องดังกันอย่างนี้แหละโอ้โอ้โอ้ โอ้ครับสวัสดีครับโอ้ยคุณสถุนครับโชคดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว ไปแล้วนะลุง
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ได้เรื่องเลย
ถึงเขาจะไปแล้วมีมาอีกท่านหนึ่ง
ยังมีอีกเหรอ
นี่คนนี้ไม่อยากจะคุย
ทำไมอ่ะ
ทั้งร้อง ทั้งเต้น
ทั้งร้องทั้งเต้น
น้องอู
น้องอุ
น้องอูครับ
อุไหนอ่ะ
อ้าวชื่อเล่นชื่ออู
ชื่อจริงอ่ะ
อุบาท
มีนามสกุลไหม
มีครับ
นามสกุลอะไร
เลี้ยงเปลืองเข้าสุขครับ เดินทางมาถึงครับ
เดินทางถึงแล้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังน้องอูร้องเด็
แต่อย่างเมื่อกี้ไม่เอานะ
โอ้ ยตะกี้นั้นไปยังอยู่ท้ายแถว
ชื่ออุเหรอ
น้องอู
ชื่อจริงอ่ะ
อุบาท
ใครตั้งชื่อ
นั่นน่ะรับรองสวยก็แล้วกันเดี๋ยวก็จะมาขอเชิญน้องอูครับ น้องอูครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ปรบมือให้น้องอูหน่อยแล้วน้องอูมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เห็นไหมมารยาทดีเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมมารยาทดีไหมล่ะน้องอูโอ้ยน้องอูน้องอูน้องอูเอ้ย เห็นแล้วบอกแล้วน้องอุบาทเนี่ยร้องเพราะ ว่าน้องอูน้องอูครับน้องอูน้องอู น้องอูครับน้องอูหันหน้าไปทางคนดูก็ได้ครับน้องอูฮะ น้องอูครับหายอูจะออกแล้ว โอ้ยเนี่ยแจกโน้ตอีกแล้ว
แจกโน้ต
เหมือนตะกี้เลยเหมือนตะกี้เลย
แจกเหมือนเมื่อกี้เลย
ครับครับเหลืออีกอันหนึ่งโน้ตโอ้โหว่าแจกใครดีมันแจกเต็มหมดแล้วโอ้ แจกใครครับน้องอูครับโอ้ โอ้ไม่แจกใครวะน่ะแจกโอ้ยคนพระคุณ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 น้องอูแจกโอ้แจกคนดูด้วยโอ้แจกโน้ตอ๋อ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวทั้งร้องทั้งเต้นน้องอูโอ้ย ทั้งร้องทั้งเต้นน้องอูนี่เบาเลยใช้ได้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  เชิญครับน้องอูครับเดี๋ยวดูครับทั้งร้องทั้งเต้นครับ อ่า โอ้ย
เต้นสวยอะลุง
ครับ แต่
โอ้โห มีหมุนด้วย
ครับ
อ๋อ
อ้าว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเต้นอย่างเดียวมึงแจกโน้ตทำไมวะนะ มึงแจกโน้ตทำไมวะนะโอ้ โอ้ย โอ้ มาเรื่องเลยเว้ย โอ้ย โอ้ โอ้ อ้าว แจกโน้ตทำไมแล้วมึงโอ้ขอบคุณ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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ระวังกล้องเสียนะครับไปถ่ายมันนะ โอ้ยพวกคุณเดินทางกลับแล้วเดินดีๆนะครับอย่าข้ามถนนนะครับเดี๋ยวคนรถเหยียบนะครับ โอ้โห ของเขาของตำรวจเขาได้ดิไอ้มือไวเหมือนกันดีฮะ มือไวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย
อะไรเนี่ยลุง
ทำไม
ไม่ได้เรื่องเลย
นักร้องมาจะกินนักเต้น
มาเต้นอีกแล้ว
จ้า
โอ้โหไม่ได้เรื่องสักคนเลย
เดี๋ยววันนี้งานใหญ่
งานใหญ่อีกแล้ว
ท่านสจเดินทางมาด้วย
มีคนใหญ่คนโตมาในงานด้วยเหรอ
ทำเงินทำงานทำบุญมาแล้วห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ตอนนี้จะมาขอพูด
มาขอพูด
ขอพูดสักหน่อยนึงเป็นเกียรติ
นิดเดียว
ให้แก่คณะเจ้าภาพ
เขาชื่อสจอะไรอ่ะ
โอ้สจงุยจ้ะ
สจงวย
จ้ะ
มีนามสกุลไหมน่ะ
มีครับ
นามสกุลอะไรอ่ะ
เงียน
ฮะ
นามสกุลครับ
นามสกุลอะไร
สจงุยครับ
นามสกุล
เงียน
เงียน
ครับ
โอ้
สั้นกันไหมครับ นามสกุลคนจีนกันอย่างนี้นะครับ
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับสจมาแล้วครับสจมาแล้วขอทางหน่อยครับ
ขอเชิญครับขอเชิญครับขอเชิญครับสจครับ สจมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตบมือท่านสจมาเออมาพูดโอ้ย ท่านสจครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วสวัสดีครับ อืม
เอ๊ะเขาจะไปว่ายน้ำที่ไหน
สวัสดีทุกท่าน
ท่านสจและท่านโสโครกครับเนี่ยครับสจครับ
ก่อนอื่น
สจงุย
ผมสจ ขอกล่าวคำว่า
ครับ
ลาตรีสวัสดิ์ครับท่าน
สวัสดีเฮ้ย เดี๋ยวสจครับนาคยังไม่ได้บวชเลยครับ
ครับ ขอโทษทีฮะ
อยากให้นาคจำวัดเลยนะครับ ท่านสจครับโกยโกยโกยไข่ไปแถบซ้ายหน่อยครับ
อันนี้เป็นกางเกงจากสวิตเซอร์แลนด์
โอ้
ขอบคุณที่เป็นชาวบ้านไปประชุมมาแล้วเขาซื้อมาฝาก
ไข่ว่ากูอยากจะถีบไปคนนั้นเหลือเกิน อยากจะฆ่าไอ้คนซื้อเหลือเกิน
วันนี้ ผมสจโมย
ครับ
มีความปลาบปลื้มปิติ
เห็นไหมถูก
ดีใจ
ครับ
ที่วันนี้
ครับ
พ่อนาค
ครับ โอ้ปลื้มใจปลื้มปลื้มใจปลื้มใจปลื้มใจเลยแล้วทำเหมือนหมาสงสัยไหม ขอโทษครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มา
ครับ
ให้เกียรติในงานนี้
ครับครับครับ
ถึงแม้ว่า ผมอาจจะมาสายไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
เสียงก็อาจจะแหบแห้งต้องขอกราบสมาภัย
โอ้ ไม่ใช่สายันนะครับกับสสจ
ไม่ใช่ฮะแต่ว่าเสียงผมแห้ง
ครับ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  อ๋อครับ
เพราะเนื่องจากว่า
ทำไมครับ
กัญชาโพทะเลดีเหลือเกิน
อะไรครับสจครับ
ฮะ
ท่านสจอะไรกัญชานะครับ
เป็นยากัญชาปวดขาเพราะว่าผมชอบเตะบอล
อ๋อ ขาชาขาชาอ๋อครับครับครับ
ขาชา ขาซ้ายนี่กัญชา
ครับแล้วขาขวาครับ
มาครับสอง
อ้าว แล้วไออยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับผม
ครับครับอย่าให้รวมกันนะครับ แยกแยกมั่งนะ
เอาง่ายๆแล้วกันครับวันนี้ผมมาไม่ได้มาตัวเปล่าๆผมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับสจครับ
ผมได้นำพลุ จากวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม
สุดยอด
ที่จุดที่ท้องสนามหลวง
ดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะจุดครับ
ดีครับดีครับ
จุดที่นี่เป็นที่แรก
ครับ
เพื่อให้เป็นการเซอร์ไพรส์กับพ่อนาค
ครับ
แล้วก็คุณแม่ของพ่อนาคนั่นเอง
ดีครับดีครับดีครับ
เพื่อการเสียเวลาครับทุกคนโปรดยืนให้เกียรติผมสักนิดหนึ่งฮะกรุณาเรียงแถวนะฮะอ่ะเอ่อผู้ด้านหลังเตรียมตัวนะครับมหาโลกมหาชัย
อ่ะครับ ครับ
ใช่โยใช่โยใช่โยปวดหู จุดผู้ครับ เสร็จพิธีครับ
เดี๋ยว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 ท่านสจครับ ที่
ขอบคุณ
เดี๋ยวท่านสจครับ
ผู้จากวัดพเนียงอาจารย์
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ครับผม
ที่ที่วันดังสนั่นหวั่นไหว
เนี่ย
ที่ยนอุ่นหูกันเนี่ย
ครับผม
สจครับ
ครับ
ขอพูดสักห้าคำเถอะ
ตามสบาย
ออกจากงานกูไป
อ๋อ
มันไม่สนุกเลยอ่ะ
อันนี้เป็นผู้หลอก
ครับ
ผมมีผู้จริงมา
ครับ
อันนี้เลย
ครับ
อันนี้จุดทะยานขึ้นฟ้าแตกออกมาเป็นหน้าของพระนาค
โอ้แจ๋ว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 
นี่แหละฮะ
ครับ
หลีกทาง
นุ่งกางเกงไม่คันบ้างหรอครับ
ฮะ ไม่คันครับผม
ครับครับเอางี้ดีกว่าครับ
สบายมากครับ ฮะ
ท่านสจ
ครับ
พูดพูดไปเดี๋ยวผมกล่าวให้
ครับคือ
ครับ
ผู้อันนี้นะครับ
ครับ
โคตรมันเลย คือผม
ครับ
อ้าโอเคครับ เอาเอาตังค์ไปครับ ผมเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ
ครับ เอ๊ะ ชอบถามไม่เยอะ
สงสัยมันจะลาว ก่อนผมจะจุด
ครับ
ผมต้องตรวจตราผู้ก่อน หลีกไปไงฮะอันนี้ไม่น่าใช่ไหมฮะทุกคนหลีกไปนะฮะ
ครับครับ
หลีกไปนู้นนะฮะผมจะตรวจตราผู้นิดหนึ่งนะครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เออ แป๊บหนึ่งนะฮะ
เออเหินมาเหินมาครับเหินมาครับเหิน
เฮ้ยคุณลุง ไอ้หนูคุณน้าออกไปครับ
ครับครับ
มันอันตราย
ครับครับ
คุณน้าอย่าเข้ามาใกล้นะครับ
ครับครับ
คุณลุงประสิทธิ์ต้องฟังผมนะ
ครับครับครับ
คุณลุงประสิทธิ์จะทำแบบนี้
ครับครับ
เพราะว่าพูดนี่มันอันตราย
ครับครับครับ
เข้าใจไหมครับคุณน้าถาวร
ครับคือตะกี้ประสิทธิ์ครับประสิทธิ์
อ่าคือผมรู้ครับแต่ว่าคุณลุงบุญชูต้องฟังผม
ผมถาวรครับ
นั่นแหละครับอย่ามาใกล้
ครับครับ
ช่วยดูด้วยฮะ
ครับ
ผมนี่ปวดหัวจริงๆเลยเชียวนะฮะ โอ้ทางนี้
ครับครับครับ
เฮ้ยโอ้โหทำไมคุณน้าถึงเป็นคนดื้อแบบนี้
ครับ
ไปยืนตรงนู้น
ครับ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 
ทำไมคุณน้าต้อง
ผมขอโทษครับขอโทษครับผมผมเป็นห่วงครับ คือ
คุณน้ามินบุรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมผู้ชูครับ
คุณคุณน้าอย่าทำแบบนี้
ครับครับครับ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
คุณน้าต้องยืนตรงนี้เลยนะครับ
ครับครับ
คุณลุงสุรศักดิ์คุณต้องยืนตรงนี้
มันไม่ใช่คุณสุรศักดิ์ครับผมถามว่าอะไรไง
ผมจะจุดแล้ว มา อย่าเสียงดัง ออกไปไกลๆนะฮะ พร้อมนะครับพรุ่งนี้จะจุดเทียนขึ้นฟ้าแตกออกมาเป็นหน้าของพระนาค
ครับ
แม่นาคตัวดีเลยนะ ชิบหายแก่รุ่นนี้ยังเสียวอีกเหรอ คนแก่ไม่ต้องวีนไปอีหนู ไปยืนไกลๆเลย กลัวพวกมายืนใกล้เออยืนไกลๆเบาๆหน่อย ประมาณฮะ
ท่านสจครับ
ช่วยผมด้วยครับคุณลุงพิจิตร
ไม่ได้พิจิตร
คุณ
ผมหาแตงโมครับ วิ่งมาทำไมกันเนี่ย
มีคนรอบปองร้ายผมฮะ
ท่านไม่ต้องกลัว
อะไรฮะ
ท่านตายไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะท่านมานี่ก็เหมือนตายมาแล้วเนี่ย นะ
คุณลุงประจวบต้องดูแลผม
ครับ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 
นะครับ
ผมผมพูดจูไม่เลย
คุณลุงฮะ
ครับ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 
ดูแลผมเช่นหนึ่ง
ผมถาวรด้วยครับเนี่ย
คุณลุงถาวร
ครับครับครับ
นะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับคุณลุงประสิทธิ์
กูชื่ออะไรแน่ครับเนี่ย กูชื่ออะไร
จุดพลุฮะ
อ่ะ กูบอกให้ออกจากงานกูไป ยังจะลั้นอยู่นั่นแหละ
ผมว่ามันผิดพลาดทางเทคนิค
ครับ
เดี๋ยวผมตรวจใจ
ครับ อ่าครับครับครับ
ครับ
ต้องต้องมีคนเก่าให้ใหม่ไหมครับ
อะไรนะ
ต้องมีคนเก่าให้ไหมครับ
ไม่ต้องฮะ
ครับครับครับ
ของของผมเดี๋ยวผมบี้ของผมเอง
ครับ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 
เป็นอะไร ทำไม
ผมว่าผมเก่าไว้ดีกว่าผมว่าผมเก่าไว้ดีกว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้
มาว่าเดี๋ยวทำงานไม่สะดวก
มันเสียภาพพจน์นะคุณลุงประยูน
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมดูแลเอง
ผมผมจะมาจวบ
จบ
ครับครับ
ครับผม เป็นอะไร
โอ้โห
เป็นตกขาวเลยเฮ้ย
ผมว่าไม่ได้เรื่องแล้วฮะแห่นาคเลยดีกว่า
อ้าวโห
โหเลยครับ อ่ามาตรงนี้มายืนตรงนี้ครับ อ่า เอามาตรงนี้ครับพ่อนาคไปไหน
อยู่นี่ครับ
มามามาครับ
อ่า
ทำไมต้องมายืนในกันครับคุณลุงประสิทธิโชค
เสือ
พระนาคพระนาคเสือนาคเสือ
พ่อนาคเสือ ยืนตรงนี้ครับโหพร้อมกันนะฮะ โห
นาคจะไปวัดได้ยังครับโอ้ยมึงจะไปไหน ไปเลย เอานาคไปสักทีหนึ่ง
ได้ครับ
ไป
ช่วงเดียวนะครับ
วันนี้สร้อยดีใจเป็นอย่างยิ่ง
หลายฉากหลายตอนด้วยกัน
ลูกชายได้ไปบวช
เสือเพชรฆาต
ตามไปดูครับ